แล้วเนี่ยตีมันเออมันต้องอย่างนั้นสุดยอดมากเพื่อนเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอมันเยอะจังวะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง Attempt Z นะครับผมกับเกม gta V นะครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ใน mod เดิมนะครับนั่นก็คือ mod สไปเดอร์แมนก็สำหรับ mod นี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่นะครับมันก็ยังมีนี่ยิงใหญ่ได้เหมือนเดิมนี่ <laughs> ยิงใหญ่ได้เหมือนเดิมนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ mod นี้ในการป่วนเมืองกันนะครับแล้วก็ตามล่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์ออคโตปัสด้วยนะครับผมนะฮะก็หลายๆคนอาจจะรู้จักด็อกเตอร์ออคโตปัสนะนะโอเคนะก่อนที่เราจะไปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะไปสวัสดีครับเห็นด็อกเตอร์ออคโตปัสบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แกไปไหนพี่เฮ้ยแว่นสวยนะพี่ <laughs> ไม่ไป <laughs> ไม่ไปนี่ moonwalk เลย moonwalk เลยเฮ้ยไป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 ด้วยกันพี่ชายเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปตามล่าหาด็อกเตอร์ออคโตปัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสไลด์มาอย่างนี้เลยเจอ moonwalk เข้าไปโอ้โหมาอย่างนี้เลยนะเฮ้ยไปนู่นเลยไปพี่ไปไปนี่เลย <laughs> ผูกติดกับตึกไว้เลยมีอะไรให้เล่นแล้วอุ้ยข้างบนเฮ้ยยิงได้เฉยเลยเฮ้ยมันมันมันทำไงอะดึงได้ไหมอุ้ยอุ้ยดึงได้ดึงได้ด้วยดึงได้ด้วยอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวขอยิงก่อนนะครับคุณผู้ชมยิงได้ไหมยิงได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยดึงกลับมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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 ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฮอตกฮอจะต้องไม่ตก เฮ้ยอ่าคุณลงคุณลงครับเคยเห็นด็อกเตอร์ออคโตปัสเปล่าเฮ้ยให้เสียงอะไรแสดงว่ามันต้องมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยนะครับผมนี่ไงจุดสีเขียวออกมาแล้วไหนไอ้เจ้าด็อกเตอร์ออคโตปัสแกมานี่เลยใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนที่จะไปนี่ไปให้มันถึงก่อนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในแถวนี้โอเคครับคุณผู้ชมนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมันแวบๆมันกำลังไล่ไล่ทุบรถอยู่ครับคุณผู้ชมเฮ้ย โดนอีหยังวะเนี่ย แกตายแล้วเหรอแกตายแล้วเหรอ What เฮ้ยมันยังไม่ตายโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันโหดจังเลยโอเคโหดใช่ไหมโหดนักใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเป็นไงเป็นไงโอเคครับตอนนี้มีรถทหารกำลังมานะครับโอ้ เฮ้ยรถทหารมาแล้วโอเคครับผมตอนนี้รู้สึกว่ากองกำลังนี้กำลังจะ จับจับมันไหมครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยพวกเรานี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงแกเป็นไงเป็นไงตายยังโอ้โห มันกระโดดเฮ้ยหลบแป๊บยิงให้โดนโอเคแกจะไปไหนไม่ให้ไปไอ้ไอ้ติดดิติดอะดิติดอะดิติดเดี๋ยวเฮ้ย โดนต่อยโอ้โหไม่ได้คุณผู้ชมนี่นี่แล้วก็เอาลากลากติดไว้ลากติดไว้นี่แน่ไม่ให้แกไป <laughs> ไม่ให้แกไปหรอกโอ้โหโอ้โหมันดื้อครับคุณผู้ชมมันดื้อมันดื้อมันต้องลากติดไว้ก่อนเป็นไงเป็นไงโอ้โหอย่าบอกนะว่ามันว่ามันกระชากกระชากเชือกเราขาดโอ้โห มันกระชากเส้นใยเราขาดเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมันโหดจังเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วอือกระชากก่อนกระชากไว้ก่อนเป็นไงตายไหมตายยัง นี่แน่โอ้ ยังไม่ตายอีกเหรอมานี่เลยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนแกว่งครับผมแกว่งแกว่งเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสถานการณ์ตรงนั้นนี่ครับโอเคโหนก่อนโอเคครับมันอยู่ข้างหน้านั่นเองมานี่แล้ว มาดีๆก็ได้เฮ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห มันจับโอ้โห มันจับเราทุบเฮ้ยโอ้โหมันกระโดดไปนู่นแล้วครับคุณผู้ชมโอเคมานี่เลยแกโอ้โหมันจับรถยกครับผมนี่ผูกติดกับไว้กับพื้นครับ ต่อยก่อนต่อยได้ไหมต่อยต่อยเออต่อยกระเด็นไปนู่นแล้วหายไปแล้วโอเคมันยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ยโอเคครับผมโอ้มันยกฮอเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนฮอโอ้โห มันแบกฮอมาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยนี่แน่เออ เฮ้ยมันโหดจังไงโอเคเฮ้ยมานี่เลยมานี่เลยเออโอ้โหแบกรถแบกรถต้องจับแกว่งอย่างเดียวแล้วแบบนี้ระดมยิงมันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ โอเคเราต้องยิงให้โดนแกว่งแกว่งไว้แกว่งแกว่งแกว่งสไปเดอร์แมนแกว่งไว้เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยนี่แหละต่อยต้องต่อยครับต้องต่อยครับผมต้องต่อย S S เอ้ยไปไหนละไปไหนละ เฮ้ยมันหายโอเคเป็นไงเรียบร้อยนอนแต่ตายแล้วยังยิ้มอีกไงเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีพี่เป็นไงผมคือฮีโร่เปล่าผมจัดการด็อกเตอร์ออกโตปุสได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีปืนอ่าอ่าเออเดี๋ยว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 ถึงกับยิงกันเลยเหรอผมมาโอ้โหผมมาคุยดีๆนะพี่เฮ้ยโอ้โหมามาอีกแก๊งแก๊งมันมาแก๊งมันมาอื้อเลยอื้อเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้เจ้าพวกแก๊งโจรแก๊งอืมจิโกอ่ะจิโกนี่แน่นี่แน่อยู่ด้วยกันไปเลยเฮ้ยยังยังไม่หมดอีกนะยังไม่หมดอีกครับไปอยู่กับรถคันนู้นเลยไปอยู่กับรถคันนู้นเลยไอ้แกะแกะไอ้ไอ้รถไอ้รถนี่แน่ไปไปอยู่กับรถคันนู้นเลยมันเยอะเกินมันเยอะเกินเออ เออ เฮ้ยเป็นไงแกนี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงนี่แน่นี่แน่เฮ้ยหมดยังหมดยังหมดยังพวกแกเหลือแกคนเดียวแล้วนะไปเราไปด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันเลิกยิงทีเฮ้ยไปด้วยกันมาด้วยมา <laughs> มาด้วยเฮ้ย ไปไหนไปไหนอืมอยู่บนนั้นแหละทำไมแถวนี้มันเถื่อนจังเลยวะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับมันมาคนเดียวไม่ได้ไงมันต้องเอาเพื่อนมาด้วย <laughs> สไปเดอร์แมนขาวกับสไปเดอร์แมนดำ <laughs> เดี๋ยวมันดำโอ้โหขาวก็ขาวเกินดำก็ดำเกินดำปีเลยเฮ้ยโอเคนะครับเราจะไปหาอะไรทำดีนะครับในวันหยุดฤดูร้อนแบบนี้ <laughs> นะฮะหลังจากที่ล่าด็อกเตอร์ออกโตปุสมาเสร็จเรียบร้อยแล้วลองกูอยากได้กล้องคุณลุงอ่ะกล้องสวยมากเลยลุงลุง <laughs> อะไรผมแค่
ทำไมมาข้างหลังมาตุ๋ยหลังข้าเหรอ
หรือจะเอา
จะตุ๋ยตูดเหรอเฮ้ยไอ้สไปเดอร์แมน
เอ้ยจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน เพื่อน มันควักไม้กอล์ฟออกมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยคนล้มอย่าซ้ำเว้ยไม่ได้จะตุ๋ยตูดคนลงซะหน่อยเฮ้ยใคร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 มายืนเหลหญิงอ่ะเห็นเรานี่ถึงกับทิ้งหญิงเลยเหรอเฮ้ยทำไมนายเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยปล่อยให้สาวรอเกอร์อย่างเงี้ยเฮ้ยมานี่เลยมานี่เลยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยปล่อยให้สาวรอเกอร์อย่างงี้ได้ไงไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันต่อยแล้วอ่ะเพื่อนเอามัน โอ้เพื่อนเรานี่มันดุจริงๆเลยรู้สึกว่าเราจะเจอเรือใบแล้วนะครับคุณผู้ชมมาแล้วพวกเราตามมาอ่ะแต่แต่แต่มันตามมาไม่นั่นน่ะโอเคนะฮะยังตามมาอยู่นะฮะเพื่อนเราไปเลยลงน้ำนี่คุณพี่ขอยืมเรือใบแป๊บหนึ่งนะห้ามโดดเฮ้ยเนี่ยทำไมมันต้องมีแต่คนโดดด้วยวะโอเคเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนนะครับขึ้นมาเพื่อนเฮ้ยมันขึ้นได้กี่คนเนี่ยหวังว่าน่าจะครบนะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นี่ครับผมนี่นั่งตามสบายเลยเพื่อนเดี๋ยวขับให้ ให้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 เจอเจอของนุกอีกแล้วเจ็ตสกีเจอเจ็ตสกีมันไม่ได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจุดแดงๆนี่เต็มเต็ม map ไปหมดเลยเฮ้ยโอเคโอ้เลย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 เฮ้ยว่าแต่ไอจุดแดงๆนี่มันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยฮึบปึ๊บจึ๊บนี่ไงเฮ้ยอะไร อะไร เฮ้ยมันยิงใครเฮ้ยมันยิงคนครับคุณผู้ชมเฮ้ยเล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 ยไอตัวนี้นะครับมันจะยิงคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปช่วยผู้คนครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมเอาแล้วพวกเราพวกเราพวกเราจับไปแล้วจับไปแล้วจัดการมันเร็ว <laughs> ยืนให้มันยิงทำไม จับไปแล้วเนี่ยตีมันเออมันต้องอย่างนั้นสุดยอดมากเพื่อนเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอมันเยอะจังวะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออ <laughs> โดนพวกเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออไปเลยเฮ้ยเป็นไงเพื่อนเรายังอยู่ไหมเนี่ยมีประโยชน์บ้างไหมเนี่ยเพื่อนเรานี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงนะเดี๋ยวแกแกใช่ไหมแกใช่ไหมมานี่เลยมานี่เลยเฮ้ยแกใช่ไหมตามตามตามทุกที่เลยมาทุก part เลยนะพวกแกเนี่ยเหลือตัวหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชมเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ทำไมตรงนี้นี่มันชอบเกิดตลอดเลยเฮ้ยไอ้พวกเราจัดการไว้สไปเดอร์แมนบ้านไหนถือไม้กอล์ฟปะเนี่ยเออ เดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสไปเดอร์แมนเรามันเถื่อนจังเลยเนี่ยพวกเราเนี่ยไอ้ตอนนี้ตำรวจมาคุณผู้ชมตำรวจมาตำรวจครับมันมีผู้ร้ายครับผมคุณตำรวจเอ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรอยู่ในน้ำมันนั่นน่ะโอ้โหอะไรวะนั่นน่ะอะไรอยู่ในน้ำน่ะโอ้โหดูมันถล่มเรือเลยครับคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์กับไอ้เจ้าตัวกระโดดกระโดดนั่นก่อนเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยมันมาอีกแล้วไอ้ออกออกตโปสเฮ้ยมานี่เลยแกมานี่เลยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยพวกเราจัดการออกโตพุสทีเดี๋ยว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 บินไปไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยบินหนีตลอดเลยโอเคโอ้มันโดนอะไรเนี่ยไอ้พักพวกพักพวกรอด เฮ้ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างไหมเนี่ยพักพวกจับมันไว้แล้วเออไม่ต้องโดดไกลเลยตีมันตีมันเออเอสมาเร็วมาเร็วพวกพวกเพื่อนเราเพื่อนเราเดี๋ยวเต็มห้องเอ้ยเดี๋ยว กดปิดไปต่อยเพื่อนซะงั้นเฮ้ยแกช่วยบ้างนี่นี่ไอ้ตัวนี้เออเฮ้ยรอด เฮ้ยพี่ดำพี่ดำกับพี่ขาวโอ้โหมันไม่ช่วยเลยมันได้แต่มองเนี่ยมันมันมองอย่างเดียวเนี่ยเอ้ยไม่แกไม่แกรถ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 จะแย่งรถมันแย่งรถมันเออ เฮ้ยในเมื่อมันไม่ช่วยเราครับเราก็จะต้องเรียกออกมาอีกเยอะๆเลย นี่พี่ดำ ออกมาเลยพี่ดำพี่ดำเว้ยโอ้ ออกไปเขาเตะหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอเคพี่ดำไม่พอพี่ขาวออกมาอีกพี่ขาวพี่ขาวพี่ขาวออกมาเยอะเลยเฮ้ยโอ้โห โอเคตอนนี้มันจะเยอะเกินไปแล้วไปพวกเราพวกเรา เอาวิ่งไปไหนแล้วเอาวิ่งหนีหมดแล้วไอ้กลับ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 มาช่วยกันก่อนกูไม่น่าเสกออกมาเลยโอเคไอ้เจ้าด็อกเตอร์ออกโตปัสออกโตปัสงั้นก็เอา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 ลูกน้องไปเอาลูกน้องข้าไป ลูกน้องข้าโอ้ยมันเคลี้ยงไม่ได้อ่ะเออ มันจับเออ อืมไอ้เจ้าด็อกเตอร์ออกโตปัสลูกน้องเรานี่มันแทบไม่มีประโยชน์เลยทำไมลูกน้องมันยิงเอายิงเอาวะเนี่ยโอเคมันจะไหวเปล่าตายยัง ตายแล้วเฮ้ยนี่โดนรถเหยียบด้วย <laughs> โดนรถเหยียบด้วยเป็นไงล่ะเองเฮ้ยอ่ะรู้สึกว่ามันไกลจากบรรยากาศเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากไม่ช่วยแล้วแกอยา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 กจะมีเรื่องอีกใช่ไหมอุ้ยจะตายจะตายเฮ้ยผมลืมไปว่าผมจะตายแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยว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 เฮ้ยมันจะเอาว่ะเฮ้ยไอ้นี่ก็ตามจังเลยมันจะเฮ้ยมันตีไม่หยุดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายเฮ้ยต้องต่อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงเป็นไงหลุดเลยหลุดเลยหลุด ไม้กอล์ฟตกเลยไหมล่ะเฮ้ยอยากจะเอาอีกใช่ไหมนี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาอีกใช่ไหมนี่แน่ยังไม่จบอีกอ่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่ะนี่แน่นี่แน่อืมมันอึดนักมันอึดนักมันอึดนักใช่ไหมเออไปนู่นเลยเดี๋ยวมันไม่ไปด้วยเฮ้ยเป็นไงล่วงปะโอเคครับน่าจะล่วงนะอ่ะโอเคครับผมนะฮะสำหรับ mod นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะ skin สไปเดอร์แมนแล้วก็ mod สไปเดอร์แมนอันเดิมนะครับผมนะฮะสำหรับน้องๆใครที่ดูอยู่นะครับก็อย่าไปทำตามแล้วกันนะครับผมในชีวิตจริงนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า